สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์วีไอพีนะครับดาวโจนส์วีไอพีของวันที่นะครับของวันที่ 7 นะที่ 7 นะครับกรกฎาคม 2568 นะดาวโจนส์วีไอพีก็คือเลขจากต่างประเทศนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ออกเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับแล้วก็มาชมกันเลยดีกว่านะวันนี้พิจารณาดูนะครับ จะเอาให้แม่นๆกว่าเดิมนะเอาให้แม่นๆกว่าเดิมนะครับตา VIP นะครับ 9 นะครับ กับ 0 นะ9 กับ 0 นะครับ 4 5 6 7 8 9 0 นะครับชุดวินนะ 4 9 5 9 4ทำผิดนะเนี่ยเดี๋ยวก่อน 4 9 4 0ใช่ 5 9 5 0 6 9 6 0 7 9 7 0 8 9 8 0โอเคครับ ครับ สีมันออกมาเหมือนกันหมด อันนี้มาขอเน้นนะครับ เน้นที่ตัวไหน ขอเน้นที่5กับ6นะ5กับ6นะครับ5กับ6นะครับ 59 50 69 60นะครับตัวเน้นนะครับที่เหลือนอกนั้นก็เป็นตัวรองนะครับ ส่วนสายรูดสายวิ่งก็9กับ0นะครับตามนี้เลยนะครับ ส่วนเช้าได้ส่วน VIP ออกเที่ยงคืนครึ่ง ทุกคืนทุกคืนเลยครับ 7 และ 1โอเคจดเอาเลยครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับจดเอานะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่า มัน ครับจดเอานะครับ กี่นาทีแล้วโอเคนะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับเที่ยงคืนครึ่งนะให้เฮได้คิดกันนะครับครับ